สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ หัวข้อของเราคือสีลัพพตปรามาสค่ะ เป็นคำในทางพุทธศาสนาที่ ฟังดูอาจจะซับซ้อนนิดนึง แล้วก็บ่อยครั้งก็ถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนไปพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่เลยครับ
ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นหนึ่งในเครื่องพันธนาการจิตใจ หรือที่เรียกว่าสังโยชน์นะคะ
อืม ครับ สังโยชน์3ข้อแรกเลย
ใช่ค่ะ 3 ข้อแรกที่เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเข้าถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งสังโยชน์เนี่ยก็คือกิเลสที่ผูกมัดใจเราไว้กับความทุกข์เนาะ
ถูกต้องครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาคลี่คลายมาทำความเข้าใจความหมายจริง ๆ ของคำนี้นะคะ ว่าตกลงแล้วสีลัพพตปรามาสเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับ
หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แล้วก็อาจจะคิดว่ามันหมายถึงการไม่ค่อยเคร่งครัดในศีลหรือทำแบบหย่อนๆหรือเปล่า
ใช่ครับ นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยเลย
แต่จากเนื้อหาที่เราได้มาศึกษาดูเนี่ยกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลยนะคะ
ครับผม
ว่าบางทีเนี่ยการยึดติดกับรูปแบบหรือกฎเกณฑ์อย่างจริงจังมากๆ แต่ว่าขาดความเข้าใจในแก่นแท้ต่างหากที่เป็นปัญหา
อือหือใช่เลยครับ
วันนี้เราก็จะมาสำรวจกันค่ะ ว่าทำไมความเข้าใจเรื่องนี้ถึงสำคัญ โดยอิงจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม คือประเด็นเรื่องความเข้าใจผิดนี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันสวนทางกับความรู้สึกทั่วๆไปจริงๆ ถ้าจะให้ภาพรวมสั้นๆก่อนเลยนะครับ สีลัพพตปรามาสก็คือการยึดมั่นถือมั่นในข้อปฏิบัติ หรือศีลและวัตรสัตว์ต่างๆนี่แหละครับ แต่ยึดอย่างเหนียวแน่เลยนะ
ค่ะ ยึดแน่นเลย
แต่เป็นการยึดมั่นที่มันขาดปัญญาเป็นพื้นฐาน ขาดความเข้าใจในเป้าหมายที่แท้จริงของมัน
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือเหมือนติดอยู่แค่เปลือกหรือรูปแบบภายนอกแค่นั้นเองครับ
ติดแค่เปลือก โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะความหมายจากตัวคำศัพท์กันก่อนเลยดีกว่าไหมคะ สีลัพพตปรามาสนี่มาจากภาษาบาลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาจากภาษาบาลีเลยครับ
รบกวนช่วยถอดความหมายแต่ละส่วนให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับคำนี้มันประกอบมาจาก3ส่วนนะครับ คือ 1. ศีละ ศีลา อันนี้ก็คือศีลหรือข้อปฏิบัติเพื่อควบคุมความประพฤติทางกายทางวาจาให้มันเรียบร้อยนะครับ เป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน และก็การฝึกจิตใจด้วย
ค่ะ ศีลที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผม 2. พจน์หรือวัตตะ อันนี้หมายถึงวัดหรือข้อปฏิบัติ หรือกิจวัตรที่เราทำเป็นประจำประจำมักจะเน้นความเคร่งครัดจริงจัง อาจจะรวมถึงพวกพิธีกรรมหรือข้อปฏิบัติเฉพาะกลุ่มที่ทำสืบต่อกันมา
อ๋อ พวกข้อวัตรปฏิบัติที่อาจจะดูเข้มข้นขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย และ 3. ปารามาส คำนี้สำคัญมากครับ มันแปลว่าการลูบคลำ การจับต้อง การสัมผัสแบบผิวเผินๆนะครับ ไม่ได้เข้าถึงเนื้อแท้หรือแก่นสารจริง
ลูบคลำเหมือนแค่แตะแตะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้ง
ๆ ถูกต้องครับ ดังนั้นพอมารวมกัน สีลัพพตปรามาส มันจึงหมายถึงการยึดมั่นในศีลและวัตรปฏิบัติแบบแค่เปลือกนอกจริง ๆ เหมือนแค่ลูบๆคลำๆไปอย่างนั้นเอง ไม่เข้าใจความหมายหรือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมัน
ค่ะ
เป็นการติดยึดด้วยความเชื่อผิดๆหรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐินะครับ
มิจฉาทิฏฐิค่ะ
ครับ
เชื่อว่าแค่ฉันทำตามกฎทำตามพิธีกรรมเหล่านี้เป๊ะๆเลยนะ ก็จะบริสุทธิ์ได้ หลุดพ้นได้
อ๋อแค่ทำตามรูปแบบก็พอแล้ว
ใช่ครับ โดยที่ไม่ต้องอาศัยการพัฒนาด้านปัญญา หรือความเข้าใจที่ถูกต้องควบคู่กันไปเลย
ประเด็นเรื่องปรามาสหรือการลูบคลำเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่าจริง ๆ ไม่ใช่ตัวศีลหรือวัตรเองที่เป็นปัญหา
ค่ะ
แต่เป็นท่าทีของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นที่ไปยึดแค่ข้างนอก
ถูกต้องครับ ท่าทีหรือความเข้าใจผิดของเรานี่แหละครับ
และที่บอกเมื่อกี้ว่าคนมักเข้าใจผิดคิดว่าคือการหย่อนยาน ตรงนี้ขยายความอีกนิดได้ไหมครับว่าทำไมถึงบอกว่ามันตรงกันข้ามเลย
ครับ ที่บอกว่าตรงกันข้าม เพราะว่าสีลัพพตปรามาสเนี่ย มันไม่ใช่การไม่ทำหรือทำแบบไม่ใส่ใจนะคะ
ครับ
แต่คือการทำอย่างจริงจังเลยทำอย่างเคร่งครัดด้วยซ้ำไป
อ้าว จริงจังเลยเหรอคะ
จริงจังมากครับ อาจจะดูเป็นคนมีวินัยเป๊ะมาก รักษาข้อปฏิบัติทุกอย่างเป๊ะๆเลย แต่ความเคร่งครัดนั้นนะ
แต่
มันขาดปัญญาชี้นำครับ
อ๋อ เป็นความจริงจังที่มันตั้งอยู่บนความเข้าใจผิดนะครับ เชื่อไปว่าตัวรูปแบบหรือการกระทำภายนอกนั่นแหละ มันศักดิ์สิทธิ์ หรือมันมีพลังในตัวเองที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้
อ๋อ ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจทำ แต่ไปอยู่ที่ความเข้าใจผิดที่เป็นแรงผลักดันอยู่ข้างหลัง
แม่นแล้วครับ
เหมือนในเนื้อหาที่เราดูกัน มีตัวอย่างคนที่รักษาศีลห้าเข้มงวดมาก ไม่ยอมผิดสักข้อเลย
ครับผม
แต่ลึกๆแล้วเขาเชื่อว่าแค่การบังคับกายวาจา ไม่ให้ไปละเมิดข้อห้ามตามตัวอักษรเป๊ะๆเนี่ย ก็คือจบแล้วพอแล้วสำหรับหนทางดับทุกข์
ใช่ครับ
เขาก็เลยติดอยู่แค่ตรงนั้น ติดอยู่แค่เปลือกนอก ไม่ได้มองลึกลงไปถึงเจตนา หรือคุณภาพของจิตใจที่จริง ๆ แล้วมันควรจะพัฒนาไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย คือการขาดการพิจารณาถึงเจตนา หรือเป้าหมายที่แท้จริงของศีลข้อนั้นๆนะครับ
ค่ะ เจตนา
ยกตัวอย่างเช่น ศีลข้อที่ว่าด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ปาณาติปาตาเวรมณีนะครับ ถ้ามองแบบผิวเผินก็คือแค่การงดเว้นการพรากชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็แค่ไม่ฆ่า
แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปถึงแก่นจริงๆ ศีลข้อนี้มันมีรากฐานมาจากเมตตาธรรมนะครับ คือความปรารถนาดี ความไม่เบียดเบียน อยากให้คนอื่น สัตว์อื่นพ้นทุกข์
อ๋อ มันมีเรื่องเมตตาอยู่ข้างหลัง
ครับ หรือศีลข้อไม่ลักทรัพย์ อทินนาทานาเวรมณี ก็เหมือนกัน มันตั้งอยู่บนการเคารพในสิทธิ ในทรัพย์สินของคนอื่น การไม่ไปเอาของที่เขาไม่ได้ให้มา
ค่ะ
ทีนี้พอการปฏิบัติมันขาดการพิจารณาถึงแก่นแท้เหล่านี้ การถือศีลหรือข้อวัตรนั้นๆ มันก็เลยกลายเป็นเพียง การลูบคลำอย่างที่รากศัพท์ว่าไว้
ก็แค่ทำทำไป
ใช่ครับ หรือร้ายกว่านั้นคือ มันกลายเป็นเครื่องพันธนาการ หรือสังโยชน์ไปซะเอง
อ้าว กลายเป็นตัวผูกมัดเราซะงั้น
ใช่ครับ ผูกมัดผู้ปฏิบัติไว้กับความเห็นผิด ติดอยู่กับรูปแบบจนไปขัดขวางความก้าวหน้าทางปัญญา แทนที่ศีลจะเป็นเครื่องมือสนับสนุนดีๆ กลับกลายเป็นกำแพงมาขวางเราซะงั้น
โห ฟังดูแล้วการยึดติดแม้ในสิ่งที่ดีๆ อย่างศีลเนี่ย ถ้าทำด้วยความเข้าใจผิดก็กลายเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
มันทำให้คิดว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าการปฏิบัติของเราตอนนี้ มันกำลังเป็นแบบลูบคลำหรือเป็นไปเพื่อปัญญาจริง ๆ กันแน่ แล้วถ้าเราอยากจะก้าวข้ามสังโยชน์ข้อนี้ไปให้ได้เนี่ย ต้องใช้อะไรเป็นเครื่องมือคะ
คำถามนี้นำไปสู่หนทางแก้ไขเลยครับ คือการจะละสังโยชน์3ข้อแรก ซึ่งก็รวมถึงสีลัพพตปรามาสตัวนี้นะครับ การจะละได้อย่างเด็ดขาดเลยเนี่ย ต้องอาศัยการเจริญปัญญาในระดับที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8
อริยมรรคมีองค์8
ครับ โดยเฉพาะองค์ธรรมในหมวดปัญญาก็คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง กับสัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง
ค่ะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ
ครับ เมื่อปัญญาถูกพัฒนาจนเกิดความเข้าใจแจ้งในอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้แล้ว จนบรรลุถึงความเป็นพระโสดาบัน
ค่ะ พระโสดาบัน
ความเห็นผิดที่เป็นแก่นของสังโยชน์3ข้อแรก คือ สักกายทิฏฐิ ความยึดมั่นในตัวตน วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย หลักกรรม แล้วก็สีลัพพตปรามาสที่เราคุยกันเนี่ย มันจะถูกทำลายลงไปพร้อมกันเลยครับ
อ๋อ คือพอปัญญาถึงระดับพระโสดาบันแล้ว 3 ข้อนี้หายไปพร้อมกันเลย
ใช่ครับ ด้วยพลังของปัญญาที่เห็นความจริง
แสดงว่ากุญแจสำคัญคือปัญญาจริงๆ ในระดับอริยมรรคที่จะเข้ามาเปลี่ยนความเห็นผิดอันนี้
ถูกต้องครับ
แต่ทีนี้พอบอกว่าละได้แล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพระโสดาบันท่านจะเลิกถือศีลไปเลย หรือมองว่าศีลไม่สำคัญแล้วถูกไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่เลยครับ ไม่ได้แปลว่าทิ้งศีลเลยแม้แต่น้อย
ค่ะ ศีลยังอยู่
ศีลยังอยู่ครับ แต่ศีลนั้นมันเปลี่ยนคุณภาพไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เปลี่ยนคุณภาพยังไงคะ
ครับ คือเมื่อละสีลัพพตปรามาสได้แล้วเนี่ย ศีลที่เคยปฏิบัติด้วยความยึดมั่นในรูปแบบ หรือทำตามเพราะกลัวผิดกลัวลงโทษ มันจะถูกยกระดับขึ้นเป็นอริยกันตศีล
อริยกันตศีล ชื่อเพราะจังค่ะ แปลว่าอะไรคะ
แปลตรงๆก็คือศีลอันเป็นที่รักที่พอใจของพระอริยเจ้าครับ
อ๋อ ศีลที่พระอริยะท่านพอใจ
ครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ก่อนละได้ เราอาจจะรักษาศีลเหมือนทำตามกฎจราจร เพราะกลัวตำรวจจับ กลัวโดนปรับ หรือเชื่อว่าตัวกฎนั้นมันขลังทำแล้วจะได้บุญเยอะๆ หรือบางทีก็ทำตามๆกันมา ไม่ได้เข้าใจเหตุผลลึกซึ้ง แค่ยึดรูปแบบพิธีกรรมว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ห้ามเปลี่ยน
ค่ะทำตามกันไปกลัวผิด
ครับ แต่เมื่อละได้แล้วเป็นพระโสดาบันเนี่ย ท่านยังคงรักษาศีลนะครับ แต่รักษาด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริงเลย
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าศีลคือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้จิตสงบ เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ ที่จะเอื้อเฟื้อต่อการฝึกสมาธิ การเจริญปัญญาต่อไป มันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวเอง
อ๋อ เห็นคุณค่าจริง ๆ ของมัน ไม่ใช่แค่ตัวรูปแบบ
ใช่ครับ เห็นคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เปลือกนอก หรือทำเพราะยึดติดอีกต่อไปแล้ว
พอเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากความรู้สึกว่าต้องทำเพราะมันเป็นกฎเป็นข้อบังคับ มาเป็นอยากทำหรือทำด้วยความเข้าใจ เพราะเห็นคุณค่าและประโยชน์จริงๆ
ถูกต้องครับ
อย่างเช่น การไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย ไม่ใช่แค่ห้ามตัวเองไม่ให้ทำแต่ใจมันเปี่ยมไปด้วยเมตตาจริง ๆ ความไม่เบียดเบียนมันออกมาจากข้างในเลย
ใช่เลยครับ
หรือการไม่ลักทรัพย์ก็เกิดจากใจที่เคารพสิทธิ์คนอื่นจริง ๆ ไม่ใช่แค่กลัวโดนจับ
ครับ ศีลแบบนี้มันเลยบริสุทธิ์กว่า มีปัญญาเป็นตัวขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังตลอด
อืม
การที่สามารถเห็นเป้าหมายที่แท้จริงของศีลแต่ละข้อได้ แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงว่า เอ๊ะ ศีลข้อนี้มันสัมพันธ์กับการฝึกฝนจิตใจ การลดละกิเลส การพัฒนาปัญญาของเรายังไง เนี่ยแหละครับ คือเครื่องยืนยันว่าความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นรากเหง้าของสีลัพพตปรามาสเนี่ย มันถูกขจัดออกไปแล้วด้วยพลังของปัญญานั่นเอง
งั้นก็หมายความว่าการละสังโยชน์ข้อนี้ได้เนี่ย เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อการปฏิบัติ จากที่เคยมองว่าตัวการปฏิบัตินี่แหละ คือเป้าหมาย ให้กลายมาเป็นแค่หนทางหรือเครื่องมือ ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่สูงกว่า คือปัญญาและการดับทุกข์
ถูกต้องเลยครับ ในเนื้อหามีการใช้ภาพเปรียบเทียบที่ดีมากๆเลยนะครับ
ยังไงคะ
คือการรักษาศีล การสวดมนต์ การทำสมาธิ หรือข้อปฏิบัติอื่นๆ เนี่ย ท่านเปรียบเสมือนแพหรือสะพานที่เราใช้ข้ามแม่น้ำแห่งความทุกข์ในสังสารวัฏนี้
อ๋อ แพข้ามฟาก
ครับ แพกับสะพานเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลเลยนะ ในการเดินทางข้ามไป
ค่ะ แน่นอน
แต่เมื่อเราข้ามไปถึงฝั่งที่เป็นจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้แบกแพ หรือแบกสะพานนั้นไปด้วยใช่ไหมครับ
จริงค่ะ คงไม่มีใครแบกแพขึ้นฝั่งไปด้วย
ใช่ครับ จุดหมายคือการถึงฝั่ง ไม่ใช่ตัวแพหรือตัวสะพานนั้น
เปรียบเทียบนี้ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็เป็นข้อเตือนใจที่ดีมากๆด้วยนะคะ
ครับ
ว่าเราอย่าเผลอไปรักไปยึดติดกับตัวแพหรือตัวสะพาน ซึ่งก็คือตัวข้อปฏิบัติ รูปแบบพิธีกรรมต่างๆ นานา
อืม ครับ
จนกระทั่งลืมเป้าหมายที่แท้จริงคือฝั่งนู้น ซึ่งก็คือปัญญาคือความหลุดพ้น
ใช่เลย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะเป็นเครื่องมือช่วยเราแท้ๆ กลับกลายเป็นเครื่องพันธนาการ ผูกมัดเราไว้ซะเอง
แม่นยำครับ ตรงประเด็นเลย ดังนั้นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องจริง ๆ ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำความดี ถือศีลหรือปฏิบัติธรรมรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ต้องทำด้วยสติ คือความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ แล้วก็ปัญญาคือความเข้าใจในเหตุผลในเป้าหมายควบคู่กันไปตลอด
สติกับปัญญา
ครับ ต้องหมั่นถามตัวเองอยู่เรื่อย ๆ ว่า เอ๊ะ ที่เราทำสิ่งนี้อยู่เนี่ย เราทำไปเพื่ออะไรกันแน่ เป้าหมายคืออะไร
ค่ะ ถามตัวเอง
เพื่อให้การกระทำนั้นมันนำไปสู่ความสงบของจิตใจจริง ๆ แล้วก็เตรียมจิตของเราให้พร้อมสำหรับการเห็นความจริงตามที่มันเป็น ซึ่งนั่นแหละคือหนทางสู่การละกิเลส ละสังโยชน์ต่างๆ ได้
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราเจาะลึกกันมาในวันนี้เนี่ย แก่นแท้ของสีลัพพตปรามาสไม่ได้อยู่ที่การทำหรือไม่ทำข้อปฏิบัตินะคะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเคร่งครัด หรือหย่อนยานด้วยค่ะ
ครับ
แต่อยู่ที่ ทัศนคติที่ยึดมั่นอย่างผิดๆหรือมิจฉาทิฏฐิที่เรามีต่อการปฏิบัตินั้นๆ
ใช่เลยครับ
การทำไปโดยขาดปัญญา ขาดความเข้าใจในเป้าหมายที่แท้จริง นั่นแหละคือหัวใจของปัญหาเลย
ถูกต้องครับ และในฐานะที่เราได้สำรวจแนวคิดนี้กันมาพอสมควรแล้วนะครับ อาจจะลองนำไปเป็นข้อคิดพิจารณาส่วนตัวกันดู
ค่ะ
ลองหันมาสำรวจกิจวัตรข้อปฏิบัติ หรือแม้กระทั่งความเชื่อต่างๆ ที่เรายึดถืออยู่ในชีวิตประจำวัน ทั้งทางโลกหรือทางธรรมก็ได้ครับ ว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่นั้นน่ะ เราทำไปด้วยความเข้าใจในเป้าหมายที่ลึกซึ้งจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราทำไปตามความเคยชินทำตามๆกันมา หรือติดอยู่ในรูปแบบจนบางทีมันอาจจะกลายเป็นกรอบที่จำกัดตัวเราเองไปโดยไม่รู้ตัว
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ แล้วจะทำยังไงให้การปฏิบัติเหล่านั้นเป็นเหมือนสะพานที่มั่นคง แข็งแรง ที่จะนำพาเราข้ามไปสู่ความเข้าใจที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่กลายเป็นกำแพงหนาทึบที่มาขวางกั้นศักยภาพในการเติบโตทางปัญญาของเราเองซะละครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่ทิ้งท้ายได้แบบ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ต้องกลับไปสำรวจตัวเองดูเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการอธิบายและมุมมองที่ช่วยให้เข้าใจเรื่องสีลัพพตปรามาสได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็รอบด้านมากขึ้นในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ
หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจแนวคิดนี้ไปกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ